ค่ะ
ค่ะ
What I got?
สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะพี่น้องเวลบอลมันนี่ครบทีมเลย ทั้งเอื้อยทั้งผัวมานำกัน อืม นั่นแหละพี่น้อง ตอนนี้มากินไอศครีมนำกันนะคะ ผัวกินกากหมู ทั้งอ้วนเราให้กินกากหมูพ่อใหญ่กระได ตอนนี้มานั่งอยู่สวนจ้า อืม อืม
อากาศกำลัง ลบ
อากาศกำลังพอดีเลยตอนนี้ กำลังอัน เย็นพอดีเลยเนาะ
จ้ะ
อืม
รองเท้าเลยเออ six o'clock
I frighten people off them my, my legs and my feet.
<laughs> นั่นดูแด
Mm.
พี่น้อง
ขาวจะโคกเลยขาว
มีหยังสิบอก อันนี้ พี่น้องกันบอกอันนี้ นี่พ่อใหญ่ไปซื้อมาแล้วจ้าเมื่อนั้นเดี๋ยวว่าไปแอนเบิ้งอันนั้น
มีหนังสือไทยปะ
แป้งตรางูไง
มีหนังสือไทยปะไม่มี
Twenty pounds.
ไม่มี Prickly heat อืม เป็น
Snake.
Snake brand
Mm-hmm.
พี่น้องว่าอันนี้จักบาทพี่น้อง แป้งตางูจ้า แป้งตางูบ้านเฮาหันพ่อใหญ่ไปซื้ออยู่นี่เลยพี่น้อง อันนี้นะ หาปอนกว่าพี่น้อง เกือบสามร้อยบาทนะคะ สองร้อยกว่า สองร้อยกว่าบาทนะคะเนี่ยพี่น้องไงบ้านี่ สองร้อยกับ กระป๋องแค่เนี่ย
How much do you think, Simai? How much?
กระป๋องแค่นี้แหละพี่น้อง
Six pound.
Yes.
I tell her
Six pound.
Uh, five pound extra.
อืม
Really? No.
Four pound ninety nine, yeah.
เนี่ยพี่น้องสองร้อยกว่าบาท
No. Four pound ninety nine.
It's very, very good. It's so, so cooling.
Yeah.
อืม You want try now? You want try now?
No, okay.
Try now with the cool. Try now on on let the people see.
I have before I come out.
Try now let people see.
อืม
<laughs> เพิ่นมักแป้งตางูพี่น้องมันท่าละเย็นดี
คนมาอยู่เมืองนี้อะเนาะผิวผิวเหมือนกันหมดเลยเนาะ
อืม แป้งตางูท่าละมันดี แพงแพงอันแป้งตางูขึ้นแท่นนะขึ้นเชลต้องพีดิพี่น้อง
คันขา
อันเอื้อยแล้วพวกกินไอติมข่อยถามแล้วบ่แม่นบ้านพวกกินคือกินไอติมผู้เดียว เอื้อยเพิ่นบ่กินจ้า
อิ่มหลาย
อืมเพิ่นอิ่มหลายเพิ่นเลยบ่กินข่อยกินผู้เดียวก็มากินไอติมข่อยฮ้อน
Snake plant. Oh, snake plant. Hmm.
Try me.
<laughs>
<laughs>
เลี้ยง try
I don't know if that's loose or... Oh, no.
Oh, smell same.
Come on, uh, put on your first face. พี่น้องพ่อใหญ่เป็นทับแป้งตังเพิ่น
Ah, I'm dead. <laughs>
ใช่เหรอ ใช่สมอ
They feel like a bum, yeah?
Oh, corner.
<laughs>
สั่งซื้อ Facebook ด้วยนะนั่นน่ะ ได้ด้วยนะน่ะ
มันเย็นพี่น้องแป้งตางูท่าแล้วมัน เย็น
Doesn't say where it's from, though. I'm trying to, trying to look where it's from. From Cassette Visa.
<laughs>
Oh, no, no, no. Um, Teparuk Road, Samutprakarn.
สมุทรปราการ
Yeah.
โอ้ไทย
อืม
Yeah, some
แลนด์ พอวัน
Samutprakarn Road, yeah.
สมุทรปราการโรด
Thailand, yeah.
อือหือ
ใช้ดีนะในขนาดคันฉันทาเนี่ยมันยุบเนี่ย
Mm.
มันร้อนน่ะ
พี่น้องมากินไอติมน้ำกันนะพี่น่ะพี่มาลองทาดูสิ
ทาแล้วทาก่อนมานี่อาบน้ำเสร็จแล้วก็ทา
ทาดิ แป้งตางูเหรอ
จ้ะ ที่บ้านที่แกซื้อให้ตอนนั้นยังไม่หมด
อ๋อยังเหลือเหรอ
ยังเหลืออยู่กระป๋องใหญ่เนาะ
อืม
ทาเวลาอาบน้ำเสร็จ
เพราะพี่น้องก็กินไอติมกินโค้กกินไอติมโค้กขวดบางอย่างเลยเป็นเป๊ปซี่ขวดบางอย่างพี่น้องก็กินเกือบหมดได้นะ ค่อยห้อน แล้วก็ไปกินอันนั่นอีก ไปกินอัน อีหยังเนาะ ข้าวเหนียวก็กินหลาย มันสิเหลือบ่วันนี้มันสิเหลือบ่
อิ่มจนอืดเลยอ่ะ
หืม
อิ่มจนอืด
มันจะเหลือไหมเนี่ย
Don't forget chicken though.
Yeah, I know.
Oh yeah.
You can go look. I put about half four.
Half four.
Oh, half half four or half five.
Well.
I put half five, I think. Yeah, half five.
อือหือ
That.
เข้ามาเข้าเข้ามาในนั้น
<laughs> Fine, John up.
ก็ลุกได้เล้งก็ลุก
โหเก่งจังเลยตัวน้อย โอ้ย สกอตแลนด์
อันอบไก่ไว้พ่อใหญ่ในโอเว่นในตู้อบพี่น้อง เป็นลูกยาก <laughs> แค่โฟ <laughs> อ้วนแล้วนุกยากพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไก่ในตู้อบอันอ่อน ตู้อบเตาอบ
เป็นเลยไฟดำๆเนี่ยมันทำไม่ทันนะ
พี่น้องมานั่งกินไอติมน้ำกันนะคะเย็นๆนะโอ้ยนางสบายโอ้ยลืมบักถั่วเนี่ยมีถั่วกับขนมไอ้นั่น
บัว
ถั่วต้มน่ะ
อิ่มมากเลย
หนูกินได้เรื่อยๆ
อิ่มมากๆเลยอิ่มจนแบบไม่ขยับเลยอะ ทั้งขนมจีนทั้งหมี่ทั้ง อะไรอะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวกระปุก
กินได้เรื่อยๆ กระติบ
กระติบ
อากาศมันร้อนนะพี่น้องน้องบ่อยากไปใส่ บ่แม่นอากาศร้อนก็แล่นผุดแล่นบ่ได้พี่น้องมันร้อนมันเมื่อย
กินจนสลบ
ร้อนแล้วเมื่อยแห้งนะเวลามันร้อนมันเหนื่อยหน้ามากเนาะ
มันหมดแรงไปเลยนะ
หมดแรงเลย
ถ้าไปอยู่บ้านเราก็ต้องอยู่ตรงโคนไม้อะเนาะ
โหยิ่งร้อน ที่บ้านบ้านเรายังว่าร้อนขนาด
ผูกเปนอน
ประเทศอินเดียนะประเทศปากีสถานนะสี่สิบองศาสี่สิบห้านู่นน่ะสี่สิบห้าสี่สิบหกน่ะคิดดูจะบอกว่าแต่บ้านเธอน่ะร้อนเท่านั้นน่ะบ้านบ้านเธอสามสิบกว่าดังว่าร้อน
โอ้
บ้านฉันสี่สิบสี่สิบห้าโอ้
มันเป็นทะเลสาบอะเนาะ
มันไม่ได้แต่แต่มันร้อน
ทะเลทรายน่ะ
มันไม่
บ้านเขาอ่ะ
อินเดียน่ะมันร้อนมากอืม
อ๋อ
อินเดียร้อนมากจริงเลยนะ แต่อินเดียมันก็เมืองใหญ่มันประเทศใหญ่เนาะ
อืม
บางบางเขตมันก็ไม่ค่อยร้อนมากบางบางพื้นที่ก็ร้อนอย่างสุกเลยล่ะ
กลับบ้านสักเจ็ดโมง
ห่อนแห้งพี่น้องเนี่ยน่ะมา
ทานหน่อยสิ
ทาเลย ทาโชว์พี่น้องเลย ทำเย็นเย็น
ทาหน้าหนาวนอนไม่ได้หนาว
<laughs> หน้าหนาวกระโดดลงเต้นเลยแหละ
ถอดแว่นนี่
ทาหน้าหนาวแล้วก็วิ่งตากฮีทเลยแหละ
ไม่ใช่ใส่แว่นเพราะว่ามันแสบตา อืม อืมหอม
โอเค
Looks okay. You can't tell though.
โอ้โอ้โอ้
โอเคฟอ
ย
Hmm.
พิราบตัวใหญ่
<laughs>
Hmm.
ย่างเกาะลวดพ่อใหญ่นะกระได
Oh.
อืม
หอมเนาะ
หอม
Huh?
I have
Pigeon come to see us again.
เย้
Got a throat.
ดอนด่าเหลงดอนอันนี้ก็ยังจะเดือดร้อนแต่น้ำนกเนาะนกมันมายืนเบิ่งกับบ่ได้
Hang on. Missed.
They don't move.
<laughs>
Next. That.
Not
Darling, don't do it. That drop in the drain, see? That drop in the cut.
not enough power.
That stop in the cut. Don't do it, Ling.
One, two, three.
No.
Go.
No, don't do that.
Go. <laughs>
<laughs>
เนี่ยมัน ก้อนหินก็จะไปบล็อกเลยนั่นเอง
อืม
ล้างน้ำ
ก็บอกว่ามันจะไปที่กัดอะนะอืม
โอ้ยคันไปทั่วเลยทีนี้ คนที่เป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยมันจะเป็นคนที่แบบไม่มีภูมิต้านทานเนาะ
อืม
ภูมิต้านทานมันต่ำ
พี่น้องก็กินตะพื้นตะพื้นเลยปะเนี่ย กินตะพื้นตะพื้นก็กินไอติม ทำไม มองอะไรยัง
ก็ยังเนาะ จะไปตักนะตะโก
แดดมันร้อนพี่น้องก็กินนั่นแหละ หาแนวเย็น
คิดสิ
หาหมองกับมันเย็น
มือก็ด้านหมดเลย
แซ่บพี่น้องแซ่บ แซ่บหลายหมดแล้ว
ปี ปีนี้ไม่มี บีเนาะ บีไปไหนหมด
ทำไมจะไม่มี
ไม่เห็นมีบีเลยเออ
ผึ้งอะนะ ทำไมจะไม่เห็นมี
ทุกปีมันมาเป็นฝูงเลย
อย่าให้มันมาเลยกลัว มันมาจากไอ้ต้นไอ้ต้นคริสต์มาสเห็นไหมนะ มันมาทำรังที่ต้นคริสต์มาส อันนั้นวอปเนาะ
วอป
วอปก็คือบ้านเราก็เรียกอะไรเอ่อ
ต่อ
ต่อเนาะ
หัวเสือ
ต่อใช่ไหมต่อหัวเสือใช่ไหม
อืม
อืม มาจากที่ต้นคริสต์มาสอันหน้าบ้าน แล้วรังมันใหญ่มากเนาะ
ใช่
โอ้ คนจะมีโชคมีลาภ
พอมันไปแล้วก็เหมือนกระดาษอะปลิวสว่อนหายไปเลยหายละลายไปเลย
เนาะ ห่อนพี่น้องเอ้ยห่อนแห้ง มานั่งเล่นน้ำกันนั่งน้ำหัวน้ำสวน นั่งน้ำกันพี่น้อง
แล้วถ้าเกิดเราไม่เอาเราไปซื้อใหม่นี่เราก็ต้องไปทิ้งในถังขยะเหรอ
อะไร
ไอ้ผ้าเนี่ย
ผ้าห่มเหรอ
อืม
จ้า ทิ้งในถังดำไงถุงดำไง
อืม
อืม ทิ้งถุงดำ
ฉันจะซื้อใหม่แล้วเนี่ย
ซื้อมาจะได้
อันนี้มันบางหมดแล้ว
ซื้อมาจะได้ถุงใส่ถุงขยะ นั่งข้างต้นบักพริกบักพายพี่น้องเนี่ยน่ะ เนี่ย บักพริกงามแล้วสวยนะ
อืม
ใบดำปื้ดเลยเก็บใบมันอันพี่น้องพี่น้องใบบักพริกเนี่ยเอาไปออมได้เด้อพี่น้องเนาะเอาไปออมใส่หมูใส่ไก่นะพี่น้องเนาะ
ของกินเยอะเหลือเกินยังนึกไม่ออก
เอาออมบักพริกออมใบบักพริกเนาะ นี่ไง ไปออมได้
เก็บได้แล้วผ้าห่ม โอ้ยไม่ได้ห้อง ลูกก็อยากนั่งก็อยาก Same you
Don't say
I can't get up.
don't say old lady. Don't say old lady.
<laughs>
If you're old lady, I'm very, very, very old bloke.
I'm very, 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 very on. <laughs>
<laughs>
Very, very on.
อันสองผู้เฒ่าคุยกัน
Oh, yeah. Oh.
เออเพิ่นไปเก็บผ้าห่มไป
ตัวแมลง
Uh, what, what, what chicken now? How the chicken in the oven? Nearly now?
It's dead, definitely dead. Dead.
<laughs> I know chicken dead.
<laughs>
<laughs>
I'm gonna I'm gonna use the rest of the curry for, from John's curry yesterday, so
uh,
I'm gonna have some use for some of the chicken as well.
uh, chicken in the curry. Chicken make curry. Yeah? Okay. You do if you want. <laughs>
That's what I feel like that.
อากาศก็ดีพี่น้องมานั่งคุยกันมาเว้าโน้หัวมวนน้ำกันเนาะ มาเว้าโน้หัวมวนน้ำกัน ไปใส่มาใส่กันมา นี่แหละพี่น้องฮ้อนก็มานั่งเล่นสิเลยพี่น้อง มานั่งคุยกัน Move to me. Move to me here. Move to me here. Let it, oh, it's still cold, darling. That's good.
Mm.
You can eat now. Or can drink now.
Eat, eat.
<laughs> บอกผิดอะ สิให้ผัวกินเบียร์อัน อัน ก็ให้ดื่มกับบ่ว่าได้ให้ eat ไปนั่น บอกผิด อันลืมมาแล้วก็เท่าหน้าเท่าหลัง <laughs> เท่ามาแล้วก็ลืมหน้าลืมหลังพี่น้องเอ้ย ทานเลยเด้อจ้า แป้งตางู นี่แหละ เออ ถ้าแขนถ้าขาจักหน่อยมันเย็น ห่อนแล้วมันเอาได้อพี่น้องเอ้ย มันห่อนเอาจ้า
ไม่น่าเชื่อว่าไอ้นี่มันจะงามได้
You can't use my
นะ
my taco bar, darling.
อะไรพี่ไม้
ว่าไม่น่าเชื่อมันจะมา งามได้นะ
Two hundred pound a gram.
อะไร
ไอ้ตั้งโหล
หนูก็บอกแล้วไง
ขึ้นประวัติการนะปลูก
เคยเชื่อหนูยังล่ะ
ต้นแรก
อ่ะนั่ง
เปลี่ยนที่นั่งแล้ว
เปลี่ยนที่นั่ง
โอ้ย
<laughs> เอ่ยเป็นนางละกิ่ง
ยังกับหมูเลย
<laughs>
โอ้ย
หมูกระโดนเนี่ยนั่งนอนสิ เนี่ย
มานอนดอก
เนี่ยนอนได้นะเห็นไหมเนี่ยหมอนน่ะ
นอนแล้วลุกไม่ขึ้น
That's more more expensive than gold, darling.
I think it's a drop. Did you drink that one?
No, I've done top.
ขอสิ
เหงื่อแตกซิกๆแล้วนะ
ขอสิท่าแป้งกับพ่อใหญ่พี่น้อง สงกรานต์
What?
พี่น้องสงกรานต์ ขอสิท่าแป้งให้พ่อใหญ่
That, that,
<laughs> จะเข้าตาแกนะ
that, that. Got attacked by my wife. Ah, oh, dead.
<laughs>
Ah, dead. Ah, ah. Ah.
โอ้ย
That.
ตัวเล็กลุก get up.
พี่น้องพี่น้องจะเบิ่งได้เดี๋ยวเราลุกกันไป หน้าขาวต้องลองคือลิงเนี่ย
ดอกกุหลาบดอกเพียบเลยเนาะ
อืมดอกเยอะ
เยอะเนาะ มันก็เป็นประวัติการอีก
Okay.
ปลูกกุหลาบมายี่สิบปีไม่เคยได้สักต้นเลยต้นนี้ได้ต้นเดียว
ก็พันธุ์มันก็ดอกเยอะอยู่แล้วเนาะ
ไม่ใช่มันไม่เกิดไง
พี่น้องเบิ่งพ่อใหญ่มีมีแต่แป้งในหน้าเรา หน้าพ่อใหญ่มีแต่แป้ง แป้งตางูพี่น้องไปหาซื้ออยู่นี่ก็มีเอามาขายอยู่นี่เนาะ ถ้าดำเย็นจ่อยเลย
เดี๋ยวฉันจะซื้ออีกกระป๋อง อันนั้นใกล้จะหมดละ
ของพ่อใหญ่
ใช้แบบประหยัด
พ่อใหญ่ขาวบอกเลย อันนั้นอ้วนนั่งกินแต่แคบหมูเพิ่นก็ได้โอ้จะจะบาจังไดนะหามก็บ่ฟัง ปานนั้นมันก็อ้วนอ้วนอ้วน ปัดพุ่นแล้วบอกแต่เพิ่นเจ้าของก็ยังกิน ก็แห้งอ้วน อืม พี่น้องมานั่งเล่นน้ำกันเด้อจากแต่บางไหนน้ำมานั่งเบาโน้หัวมวนน้ำกันเนาะ นั่นแหละผู้ใดมาหากะ เกิดมีหมู่มาหากะบ่เป็นหยังม่านพักน้ำกันครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากเนาะพี่น้อง อยู่น้ำกันได้คืนสองคืนมานอนมาพักมาผ่อนคุยกัน
ทำแคมปิ้งเลยเนาะนอนเลยเนี่ย
อืม เออ
การเด่น
นอนนี่ก็ได้เนาะ
เออทำแคมปิ้งเลย
เออนอนตรงนี้ก็ได้เนาะอ่า
<coughs> คงจะสนุกอะเนาะ
อืม
นอนหลายๆคนอะเนาะ
มานอนในแคมป์อะเนาะ
คนคนละแคมป์ละแคมป์ละแคมป์ได้สามแคมป์สี่แคมป์อะเนาะ
เออตรงนี้ได้เนาะ เวลากินข้าวก็ปูเสือนั่งตรงนี้เลยเนาะ
อืม
สนุกสะดวกสบาย
แต่ก็ต้องลงทุนซื้อแคมป์อีก
มันก็ไม่เท่าไหร่หรอก อยู่ด้วยกันคนเรา มาที่มีมีที่อยู่ที่กินก็สบายเนี่ยเนาะ ถ้ามาก็ ที่พักอะนะ
เอาเราไม่ใส่เสื้อสีเดียวกันไม่รู้เรื่องเลย
อืมเดี๋ยวไปเปลี่ยนตัวนั้นก็มันมันเบอร์มันไม่
บัตตี้โช
มันเปื้อนมันไปเปื้อนเดี๋ยวไปเบิ่งอันนั้นก็ไปไปเบิ่ง
ใส่เสื้อสีเดียวกันได้ยังไง
ไปเบิ่งไก่ไปไงก่อนพี่น้อง never
แต่ think about what to eat
never ever ไปเบิ่งไก่มาแล้วพี่น้อง
<laughs>
ไปเบิ่งไก่มาแล้วอันพ่อใหญ่มันไปลักปิดไฟ <laughs> พ่อใหญ่ไปลักไปลักปิดอันเตาอบประตูอบไว้ มันคือสิบ่หิวเนาะ สร้างเพิ่นแล้วเพิ่นบ่อยากหิวไก่มันบ่ทันสุกดี มันสุกอยู่แต่มันบ่ทันไหนสุกคักนะพี่น้อง ขอก็สิเอาไก่น่ะไปผัดอัน
สาธุขอให้พรุ่งนี้มีแดดแบบนี้เนี่ย
พรุ่งนี้แดดดีมากกว่านี้
โอ้แต่เราอยู่ใน oven นะเนาะ
Tomorrow will hot more hot yeah
Yeah, let's start tomorrow. Tomorrow's the hottest day yet. Then it goes warm all week, but
Book holiday.
slightly warmer. And then you go <coughs> slightly cooler the rest of the
Two months to go to winter now.
Mm.
November, yeah?
Mm.
Not winter yet, autumn ฤดูใบไม้ผลิฤดูฤดูใบไม้ร่วง autumn ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเนาะ
Start. Mm.
ฤดูใบไม้ เปลี่ยนสี
Start win.
ยังยังยังเนี่ยเดือนหน้าถั่วก็จะได้กินแล้วก็จะเริ่มได้กินถั่วอะไรกันละเดือนหน้า
I I I think uh, winter in the November.
Mm.
Yeah, true.
Um, yeah,
November.
October, October, November.
Yeah, start in November.
Mm.
Four months, any altogether, yeah.
It's usually about three months, three or four months. Yeah.
Four months, I think. Spring, summer, autumn, winter.
Mm.
อากาศมันเปลี่ยนแปลงไปเนาะเออ
But but this year so very good weather hot, yeah.
Mm.
The best modern last year.
Yeah, this summer's looking fairly good.
Yeah.
Than normal.
Look like Thailand now.
Mm. Mm.
เพิ่งจะเป็นวันนี้แหละ
อืมหลายวันแล้วพอเราทำงานอยู่ข้างในมันร้อนจะตาย
มันไม่ได้ร้อนมาก สังเกตดูจากต้นไม้สังเกตดูจากดอกไม้นะผลพวกเนี้ยผงพืชผักเนี่ยพี่น้องพี่น้องจากบ่เป็นหยังขอขึ้นบ่เอาอันเอาเอาต้นบักพริกออกจากกระถางไปเอาไว้ในกระถางจังซี่เพราะหนาหนาวขึ้นมาเดือนช่วงเดือนนั้นตุลาอันตุลาพฤศจิกาพี่น้องก็ก็สิยกขึ้นมาจากกระถางยกกระถางขึ้นมาแล้วก็เอาไปไว้ในบ้านคืนเพราะมันเย็นน่ะนะมันหนาวนะเพราะว่าต้นนี้มันไว้ได้สองปี ปีสองปีพี่น้องนั่นแหละมันมันเอาไว้ได้นั่นแหละคอยจังบอนออกเอาออกจากกระถาง
เอ้ย เนาะ
คอยเอาขี้ดินกบมันไว้หน่อยหน่อยหน่อยหนึ่งเพราะว่าบ่ให้มันล่มนะพี่น้องเกิดว่าคันเฮาบ่เอาดินกบไว้ยามมันล่มมามันก็สิล่มกระถางก็สิหงายท้องไปแง่งอะนะบักพริกเมื่อสิหักนะตอนนี้ก็เลยเอาดินทบอันกบกระถางไว้จักหน่อยนึงนั่นแหละให้พี่น้องเบิ่งนำกันเดียวก็อยากมันเป็นหน่วยหลายหลายพี่น้องก็อยากเห็นอยากพี่น้องได้เห็นนำกันว่าบักพริกสุปีมันหน่วยหลายหลายเลยพี่น้องสุปีต้นต้นนั้นเนาะลูกดกเนาะ
อืม มันสูงถึงหลังคาเลยเนาะถึง ceiling เลยเนาะ
อืมเพราะมันเป็นลูกแล้วก็เอาเข้าในบ้านนะนะก็ลืมมันเด็ดลืมเด็ดยอดมันนะเนาะตอนมันขึ้นมา
ปีเราก็กินนะปีที่แล้วนะยอดพริกนะ
ก็นั่นแหละจริงๆแล้วเราต้องเด็ดยอดมันออกเด็ดยอดออกแล้วมันจะได้แตกอะเนาะ
ใช่ อืม
ไอ้ตัวหนึ่งไม่ได้เด็ดยาวปิ้วไปเลยบ่บ่ได้เด็ดยอดมันพี่น้องเขาต้องเด็ดยอดมันกำลังอ่ะช่วงมันกำลังโตน่ะไปเด็ดยอดมันออกนะพี่น้องเนาะเด็ดยอดมันออกแล้วมันสิแตกนะ
ฉันชอบแมงลักสูง
มีต้นนั้นบ่ได้เด็ดยอดยาวเกือบฮอดอันสังกะสีค่อย ยาวกว่าสังกะสีก่อยพี่น้องเอ๋ยกระเดกหัว <laughs> สูงแงง
ซื้อลาเวนเดอร์มาปลูกไว้เหอะสวยเหลือเกินมีทั้งปีทั้งชาติ
<laughs> ก็เลยอยากหัวปิดมาก็ซื้อมาปลูกอยู่ตรงนั้นน่ะเนี่ย หลังจากทิวลิปลงก็ไอ้ดอกนั่นก็เริ่มขึ้นไง
ลาเวนเดอร์มันอยู่ได้ทนแดดทนน้ำทนฝนไม่ต้องไปปลูก
เออ
หลายครั้ง
ก็ดอกไม้ข้างรั้วไม่เห็นเหรอ ปลูกปีปลูกกี่สิบปีแล้วนะ
แต่ลาเวนเดอร์มันมีดอกทนทานทายาทนะ นานนะ
ไม่นานนะนี่เหมือนไม่นานนั่นแหละ
นาน
ไม่นานนะเห็นก็เห็นอยู่เนี่ย ก็เห็นอยู่เนี่ย
ก็เห็นอยู่เนี่ยเป็นเดือนแล้วเนี่ย ยังไม่โรยลาเลย
no ยัง
เป็นเดือนแล้ว
ดอกกล้วยไม้เนี่ยเป็นสามเดือนสี่เดือนไม่เห็นแล้วนะ
นั้นมันกล้วยไม้มันธรรมชาติของมัน
กล้วยไม้นานจริงเนาะ กล้วยไม้นะอยู่ได้ดาวสามสี่เดือนพี่น้องมอนาตั้งคอยนะ
ธรรมชาติธรรมชาติ
สามสี่เดือนแล้วนะกล้วยไม้นะแต่เขาฉีดน้ำมันเสมอเสมอ นั่นแหละพี่น้อง
ถั่วก็ใกล้จะได้กินแล้วมีลูกแล้ว
ถั่วก็จะ เดือนหน้าก็จะได้กินแล้วเดือนหน้านะก็จะได้กินบักถั่วถั่วก็ได้กินเพราะว่าช่วงเดือนอัน อัน สิงหา ช่วงสิงหาทุกปีก็จะมีถั่วออกไปได้กินเริ่มได้กินถั่วเดินไปกินบักถั่วแล้ว
ตำส้มอร่อยเนาะ
อืมมันหวาน นั่นแหละ
กินดิบอร่อย
พี่น้อง
แต่ฝรั่งเขาบอกว่ากินดิบไม่ได้อะ
<laughs>
แต่เรากินดิบตลอด
ฝรั่งก็กินไม่ได้สักอย่างหรอกฝรั่งนะ
ผักก็ต้มจนเละอะเนาะ
อืม เออ แต่เราก็กินทุกอย่างนั่นแหละ
<laughs>
นั่นแหละพี่น้อง อันจังใดคลิปนี้ก็พอกินนี่นะพี่น้องอันขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe อันบ่มีอันตอนนี้มื้อนี้คลิปนี้บ่มีหยังหลายแค่ชวนพี่น้องมานั่งเล่นน้ำกันน้ำสวนเนาะ
แดดล่มแดด
แดดร่มลมตก
ล่มลมโชยลมตกแล้ว
แดดร่มลมตกมานั่งเล่นน้ำสวนน้ำกันมานั่งคุยกันนะพี่น้องอยากพาพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันมามีความสุขน้ำกัน คนเฮาก็สิทุกข์แต่ตลอดก็บ่แม่นเนาะต้องสุขแน่ทุกข์แน่ชีวิตจังซี่ ดีเนาะ นั่นล่ะโอเคนะคะ อันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางด้วยนะคะ โอเคจ้าเดี๋ยวเล้ง say bye bye first สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ